เดี๋ยวกินข้าวมายังเนี่ย
หิวหิวนะพี่พศแต่ไม่รู้จะกินลงหรือเปล่า
เหรอ โอ้ตอนนี้เธอต้องระวังเนี่ยนะเพราะเขาจะเอาข้าวค้างค้างสิบปีมาขาย
จริงหรือเปล่า
ก็เนี่ยเธอไม่เห็นข่าวเหรอเออเออภูมิธรรมอ่ะเขาเขาเป็นอะไรนะภูมิธรรมเดี๋ยวเป็น
เป็นเอ่อรองนายกรัฐมนตรี
เออเออ รองนายกรัฐมนตรีเนี่ยคุณภูมิธรรมน่ะเขาก็
อ่า กระทรวงพาณิชย์ด้วยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ใช่ นั่นแหละก็เป็นอะไรก็นั่นแหละนะตอนนี้ก็เป็นเป็นข่าวมหากาพย์ข้าวสิบปีจากโครงการจำนำข้าวของรัฐบาลยิ่งลักษณ์กำลังเป็นที่
ค่ะ อืม
น่าจับตาอย่างหนักมากและเกิดข้อถกเถียงกันอย่างหนักมากเช่นกันนะครับล่าสุดเมื่อวันที่หกที่ผ่านมานี้คุณภูมิธรรมนะครับรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ค่ะ
ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้าวสารในสต็อกของรัฐบาลอีกครั้งที่จังหวัดสุรินทร์นะครับงานนี้ก็มีคุณภูมิธรรมก็หุงข้าวกันเลย
อ่า
หุงข้าวมาเลยบางคนก็บอกว่าต้องข้าวเนี่ยต้องไปซาวน้ำห้ารอบบางคนก็บอก
สิบห้าค่ะสิบห้า
ไม่บางคนบอกห้ารอบบางคนบอกสิบห้ารอบ
อ่า
ก็หุงกันมากินคุณภูมิธรรมก็กินทำไอ้นี่มาด้วยนะกะเพราไข่ดาวกะเพราไข่เจียว
อ่า
ก็กินอวดกันเลยนะครับอวดสื่อมวลชนให้ดูกันสดๆอีกแล้วเพราะพิสูจน์ว่าข้าวสิบปียังกินได้
นี่ไงอ่าคำโตคำโต
นะครับตอนแต่ตอนที่เขาซาวข้าวอะเธอ
อ๋อ อืม
ฉันเห็นในนั้นเต็มเลยนะมอดนะนะ
อ่า
มอดกับข้าวเหลืองๆแบบอุ้ยใครจะไปกล้ากินคุณเออมอดเดี๋ยวดูดูเลย
เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ โห
ในข่าวเนี่ยเห็นไหมมีมอดน่ะดำๆติดเต็มไปหมดขนาดเราซื้อตามตลาดเมื่อก่อนมีมอดเรายังไม่กล้าเลยได้เดี๋ยวนี้สิบปีแล้วข้าวอบทุกเดือนสองเดือนนะครับ
เนาะ
คุณพาบอกว่าหากทุกคนสิ้นข้อสงสัยภายในเดือนพฤษภาคมนี้จะเปิดประมูลสาธารณะให้ทุกคนมีสิทธิ์เข้าร่วมในโครงการประมูลได้คาดว่าราคากลางจะอยู่ที่สิบแปดบาทต่อกิโล ถือว่าไม่ดีกว่ามั้งเพราะว่าถ้าเราทำไปเนี่ยมันจะเข้าไทยจะเสียชื่อเสียงนะ
อ๋อ
แล้วใครที่ซื้อไปอะบอกด้วยนะยี่ห้ออะไรซื้อไปอะบอกด้วยฉันจะได้ไม่ซื้อกิน
อ้าวแต่ถ้าเขาซื้อไปพี่พศจะรู้เหรอร้านขายข้าวแกงเงี้ย
ก็นี่ไงก็ถึงให้บอกไงว่าเขาเขาประมูลใครประมูลได้แล้วที่สำคัญคือไอ้ร้านบอกว่ามีร้านมันคนมาสนับสนุนร้านขายอาหารนะบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวจะไปซื้อข้าวมาเราสนับสนุนเพราะมันกินได้ ระวังให้ดีนะฮะไปทานร้านนั้นน่ะเขาประกาศชื่อมาแล้วมันมันจะสะสมในตัวคือมันอาจจะไม่ท้องเสียฉับพลันแต่มันจะสะสมในตัวนะครับ
อืม
นอกจากนั้นเขายังบอกอีกว่าถ้าดูทางกายภาพแล้วเมล็ดข้าวเนี่ยยังมีจมูกข้าวอยู่เลยนะครับดูสวยงามนะครับแม้สีสันอาจมีความเหลืองมากขึ้นบ้างแต่ก็เป็นธรรมชาติของข้าวที่อายุสิบปี
อันนี้ข้าวเปลือกหรือว่าข้าวอะไรคะ
ก็เกือบจะเป็นข้าวเปลือกอยู่แล้วอีกนิดนึงอ่ะ
สีสีคือข้าวเปลือก
อันนี้เราเราไม่ได้ปรับแต่งสีนะมันเป็นสีแบบนี้จริงๆ
อ๋อ
เออนะครับไม่รู้ว่าจะทานได้หรือเปล่ากันนั่นแหละใครอยากทานก็ทานแต่ระวังให้ดีมันอาจจะสะสมนะครับแล้วตอนนี้เราเขากำลังเคลียร์เอาเงินเข้ารัฐคาดว่าจะได้ประมาณสองร้อยถึงสี่ร้อยล้านบาทโอ้แต่ถ้าสองร้อยถึงสี่ร้อยบาทได้มาแล้วขายออกไปอย่างเงี้ย
อืม
ฉันว่าไอ้นี่เธอฉันว่าแบบ ถ้าข้าวไทยมันเสียเนี่ย จะพังมากกว่าสองร้อย สี่ร้อย
ใช่ถ้าแบบว่าเกิดสมมติ
ข้าวไทยมันเกิดเสียขึ้นมาแล้ว คู่แข่งเราเอาไปโปรโมทว่าเอาข้าวค้างสิบปีมาขายอย่าไปซื้อ
ใช่
เสียมันได้กว่ามากอ่ะเออ
จริง
โดยรวมแล้วตอนนี้เขาก็มีข้าวอยู่สองโกดังนะครับโกดังของของกิตติชัยที่มีข้าวอยู่หนึ่ง
เยอะมาก
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ดกระสอบแล้วก็ที่โกดังพูนทรัพย์อีก
พูนผลพูนผล
สามหมื่น เออพูนผล <laughs> ฉันไปอ่านยังไง สามหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้ากระสอบนะครับรวมประมาณหนึ่งแสน
ค่ะ
ห้าหมื่นกระสอบนะครับ
ห้าหมื่นกระสอบ เยอะมากนะ
นอกจากนี้คุณภูมิธรรมก็หุงกินแล้วในรายการทีวีช่องอื่นๆก็มาหุงกินให้ดูด้วยแล้วยืนยันกันว่ากินได้คือกินได้มันกินแต่สิ่งที่มันไม่ดีที่มันเสียไปสิบกว่าปีคุณค่าของสารอาหารอะไรต่างๆนานามันจะไปสะสมอยู่ในร่างกายเราหรือเปล่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ กินหรือเปล่าพี่โพพี่โพจะกินไหมถ้าสมมติ
ไม่กินยังไงฉันก็ไม่กินเพราะมันสิบปีนะแล้วเขาก็บอกว่าอะไรอบรมยาทุกเดือนสองเดือนอ่ะอ้าวแล้วไอ้ยาที่มันอบมันไม่ไป อันตรายอ่ะ
และอันข้างใต้ๆอ่ะกระสอบใต้ๆอ่ะจะถูกอบหรือเปล่า
อื ม
จะแบบว่านึกออกไหมมันทับๆกัน
ไม่หรอกเธออันนี้เราเราไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ถ้าถ้าอะไรที่มันแบบว่าต้องพยายามที่จะทำให้มันจากผิดพยายามที่จะทำให้มันถูกฉันว่ามันไม่ไม่เหมาะไม่ควร
ใช่พูดถึงความพยายามแล้ว
มันไม่ดีก็ต้องบอกไม่ดีเพราะว่าคุณค่าของชีวิตของคนไทยก็สำคัญไม่ได้เห็นแก่เงิน่แค่สองร้อยล้านสองร้อยสามร้อยล้านอ่ะพูดไปอีกกูอ่ะ
ใช ค่ะ ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง